สวัสดีครับผม วันนี้เดี๋ยวเราจะพา มาดูน้องเปาเปาครับผม วันนี้เราจะมาแต่งตัวให้น้องเปาเปาครับนี่ครับ รับรองได้เลยว่า พิเศษแน่นอนครับผม
Wow!
คืองานช้างนะครับผมแต่งระดับงานช้างเลยครับนี่ฮะงานนี้งานช้างแน่นอนครับนี่ครับ นี่ฮะ นะครับชุดแต่งตัวของเราเต็มเลยครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปดูชุดแต่งตัวครับ เดี๋ยววันนี้เราไม่ได้อาบน้ำให้น้องเปาครับเพราะว่า อากาศหนาวครับก็เลยปัดฝุ่น ปัดเศษดินออกก็พอครับนี่ฮะเดี๋ยวน้องจะหนาว เดี๋ยวอันดับแรกเดี๋ยวเราจะพาไปดูชุดแต่งตัวของน้องกันเลยครับผม นี่ครับผมน้องเปาเปาของเราอยู่นี่ครับนี่ ฮะ เราจะปัดแค่เศษดินออกอย่างเดียวก็พอครับผมนี่ฮะ ปัดแค่เศษดินออก เพราะว่าอากาศหนาว อ๋อหนูอยากแต่งแล้วคุณพ่อหนูอยากแต่งแล้วนี่ฮะ น้องเปาเปาอยากแต่งตัวแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูชุด แกะกล่องชุดแต่งตัวของน้องเปาเปาเลยครับผมนี่ครับ วันนี้เราเปิดบ้านมาให้ทาง FC ได้ดูชุดแต่งตัวเลยครับผม นี่ครับ นี่ฮะโอ้โหโบนี่ไม่ต้องพูดถึงครับผม เป็นกระตักครับผมโบเป็นกระตักนี่ฮะ นี่ชุดโบครับ นี่ครับ นี่ฮะอันนี้ชุดสีชมพูกระโปรงมีหมวกนี่ครับ นี่ครับ นี่ อันนี้มงกุฎครับผมมงกุฎครับนี่ มงกุฎครับ นี่ฮะอันนี้จะเป็นต่างหูครับ นี่ฮะ นี่ต่างหูครับผม บอกได้เลยว่างานนี้งานช้างแน่นอนครับนี่ฮะ นี่ฮะ นี่ครับ อันนี้สร้อยครับผมสร้อย ส่วนพิเศษของเราเลยก็คือตัวนี้ครับผมนี่ฮะ พิเศษแล้วครับผมเราจะแต่งให้น้องเป็น แต่งให้น้องใส่ด้านหน้าให้น้องครับไอ้นี่นี่ครับใส่ด้านหน้าให้น้องเปา ส่วนโบไม่ต้องพูดถึงครับผมเยอะมากครับนี่ อันนี้จะเป็นชุดสีขาวครับ นี่ฮะชุดกระโปรงสีขาว นี่ครับ ต่างหูมีสร้อยคอ นี่ครับ ก็มีมงกุฎครับผม
Wow!
อันนี้เรามาเปิด นี่ฮะเปิดโกดังชุดแต่งตัวของน้องเปาแล้วครับผมนี่ฮะเราพูดได้เลยว่าเป็นโกดังครับผมนี่ เรามาดูเลยครับผมว่าคุณพ่อจะแต่งแนวไหนวันนี้ครับ แต่งตัวใช่ไหมคะคุณพ่อวันนี้ ชุดแบบแนวไหนคะ นี่ครับ ไม่บอกดีกว่าครับผมอำไว้ครับผม เดี๋ยวเราไป ชมพร้อมๆกันเลยครับผมพร้อมๆกับ FC เลยครับนี่ฮะ บอกเลยว่าพิเศษแน่นอนครับ อากาศหนาวครับก็เลยไม่ต้องอาบน้ำครับ จิตใจสะอาดก็พอครับ ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะคุณพ่อเพราะว่าอากาศหนาว นี่ครับ เดี๋ยวเราไปแต่งตัวให้น้องกันเลยครับผม นี่ครับ ตอนนี้เรา ได้แต่งตัวให้น้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมนี่ครับ นี่ฮะรับรองได้เลยว่า งานนี้ พิเศษกว่าทุกครั้งครับผมพิเศษจริงๆครับงานช้างเลยครับ ผมเองบอกได้เลยครับว่างานช้างนี่ฮะ ว้าว เดี๋ยวจะพาไปดูกันเลยครับผมนี่ เร็วมาเข้ากล้องเร็วมาเข้ากล้องเร็ว นี่ครับน้องรถถังมาแล้วนี่น้องรถถังมาแล้วครับผมนี่น้องรถถังจะมาเข้ากล้องครับผม นี่ฮะส่วนพี่ตาลอยู่นี่ครับผมพี่ตาลอยู่นี่นี่ครับส่วนพี่ตาลอยู่นี่ นี่ครับ อยากเข้ากล้องแล้วครับคุณพ่อนี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูน้องเปาเปากันเลยครับผมหลังจากแต่งตัวให้ เป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่โอ้โหเป็นไงบ้างครับผม นี่ครับเป็นไงบ้างครับชุดแต่งตัวของน้องเปาเปาครับผม นี่ครับผมชุดแต่งตัวของน้องเปาเปาครับนี่ ว้าว นี่ นี่ครับ เดี๋ยวไปเดินดูรอบๆกันก่อนเลยครับผมเดี๋ยว ผมเองจะมาอธิบายครับ โอ้โหน้องรถถังทำไมพี่เปาเปาสวยจังเลยครับ นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวพามาดูกันเลยครับผม นี่ครับโอ้โหโอ้โหสวยมากเลยครับพี่เปาเปา พี่เปาเปาสวยมากนี่ครับ นี่ครับโอ้โหน้องรถถังอึ้งเลยครับผม นี่ สวยมากๆเลยพี่เปาเปา นี่ครับ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆกันเลยครับผม นี่ครับ นี่เป็นชุดแต่งตัวของน้องเปาเปาวันนี้ครับนี่ ใครอยากเจอตัวจริงก็ ไป หาน้องได้เลยครับผมที่งานช้างครับนี่ นี่ครับวันนี้ ชุดแต่งตัวของน้องก็ เพชรก็หลายกะลัดเหมือนกันครับผมนี่ เพชรหลายกะลัดเลยครับผมนี่ต่างหูด้วยครับผม ต่างหูนี่ก็ลงเพชรครับนี่ต่างหูลงเพชรด้วย นี่ครับต่างหู นี่ครับ ส่วนด้านหน้าก็นี่ครับผม นี่ฮะมงลงครับเช้านี้มงกุฎก็ลงด้วยครับผมนี่มงกุฎลงด้วย นี่ครับ นี่เพชรข้างหน้าก็เป็นร้อยกะลัดแล้วมั้งครับผมนี่ ว้าว เพชรข้างหน้าเป็นร้อยกะลัดแล้วครับผมนี่ฮะ มงกุฎลงเลยครับผมเช้านี้ นี่ครับ นี่ฮะ นี่ครับต่างหูด้านขวาครับผมนี่ครับ ต่างหูด้านขวา นี่ครับผม ส่วนน้องรถถังก็ยังนอนอารักขาอยู่เหมือนเดิมครับผมนี่ครับ สวยระดับเทพีขนาดนี้ก็ต้องมีทีมอารักขาอยู่แล้วครับผม นี่ครับ ทีมอารักขา นี่ ทีมอารักขาครับผม นี่ครับ ดูครับทีมอารักขาน้องรถถังโหสวยมากเลยพี่กับพี่เปาเปา นี่ครับ นี่สวัสดีครับผม นี่ครับ แต่ผมเองคิดว่าถ้าเกิดตรงนี้ เปลี่ยนจากสีชมพูเป็นสีขาวผมคิดว่าน่าจะ เพิ่มความหรูกว่านี้ครับผมอันนี้ เพราะว่าเพชรเป็นสีขาวอยู่แล้วครับผมแต่ถ้าเราลงตรงนี้เป็นสีขาวแล้วก็ ตรงมุมนี้เป็นสีขาว คุณพ่อคิดว่าน่าจะสวยมากเลยครับ นี่แต่ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยว คุณพ่อผ่านเข้าไปเมืองเดี๋ยวคุณพ่อไปซื้อ ไอ้ตัวที่เป็นสีขาวครับนี่ครับ เพราะว่าดูแล้วตรงนี้น่าจะตัดจากสี เพชรเยอะไปครับผม ถ้าเป็นสีขาวน่าจะกลมกลืนกันครับนี่ น้องหวัดดีฮะ นี่ครับอ๋อน้องรถถังเปลี่ยนมาราคาฝั่งนี้แล้วครับผม นี่ ต้องนอนเฝ้าแล้วไม่หนีไปไหนแล้ว สวยระดับนี้ไม่อยากให้ใครมายุ่งแล้ว ดูครับ โห ต้องนั่งดูนอนดูครับน้องรถถัง สวยไหมพี่น้องรถถัง คุณพ่อแต่งให้สวยไหม โอ้โหนี่ครับนอนยันยืนยันเลยครับผมว่าสวยมากนี่ครับผม ดูครับไม่กระพริบ มองตาไม่กระพริบแล้วครับน้องรถถังเนี่ย เฝ้าทั้งวันทั้งคืนครับผม จริงไหมน้องรถถัง จริงสิครับ นี่ ดูครับดูเพชรข้างหน้าของน้องครับนี่ ดูครับผม นี่ฮะ ดูครับสุดยอดขนาดไหนครับนี่ สวยสุดครับผมนี่ถือว่าสวยสุดๆแล้วครับผมใช่ไหมคะสวยไหมคะ โอ้โห ขนาดน้องเปาเปาเองยังบอกเลยครับว่าสวยมากนี่ นี่ น้องรถถัง นี่ครับทีมอารักขาครับน้องรถถังนี่ครับน้องรถถัง อันนี้พี่ตาลอยู่นี่ครับผมพี่ตาล นี่ครับเยอะครับนี่ครับพี่ตาลอยู่นี่ครับนี่ โอเคเดี๋ยวมาดูข้างหลังบ้างครับผมเดี๋ยวมาดูข้างหลัง นี่ฮะน้องหันหลังให้แล้ว นี่ครับข้างหลังเราใส่กระโปรงให้น้องเปาครับ นี่ครับ งานนี้ถือว่าจัดเต็มครับผม นี่ครับ นี่ ต่างหูครับผม ต่างหู ไม่ต้องห่วงนะครับคุณพ่อหนู จะนอนเฝ้าพี่เปาเปาเอง นี่ครับ นี่ ใช่ไหมน้องรถถังใช่ครับ นี่ ครับโอ้โหดูไม่จืดแล้วครับผม เดี๋ยวมาดูช่วงหน้าครับผมเดี๋ยวมาดูช่วงหน้าชัดๆบ้างครับผม นี่ครับ ต่างหู2อันครับ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวคุณพ่อจะเปลี่ยนจากสีชมพูเป็นสีขาวครับผม นี่ฮะถ้าเปลี่ยนจาก สีชมพู เปลี่ยนสีชมพูเป็นสีขาวนี่ฮะจะเปลี่ยนตรงนี้ครับ นี่ฮะตรงนี้เราจะเปลี่ยนเป็นสีขาวครับรอบหน้านี่ฮะตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ครับ นี่ฮะจะดู คุณพ่อคิดว่าน่าจะดูหรูกว่านี้ครับผมแต่อันนี้ไม่เป็นไรครับ พอดีมันหมดครับ ก็เลยออกมาประมาณนี้ครับ นะครับ เดี๋ยว ชุดนี้มีโรงงานช้างแน่นอนครับผมนี่ครับ ชุดนี้ได้ออกงานแน่นอนครับ ยังมีอีกหลายชุดครับผมที่เรายังไม่ได้แต่งให้น้องเปาครับ ว้าว ยังมีอีกหลายชุดครับ ชุดแต่งตัว ของน้องเปาคุณพ่อซื้อมาเมื่อวานเต็มเลยครับผม เดี๋ยวเราจะทยอยแต่งให้น้องครับ นี่ฮะ วันละ1ชุดครับผมสำหรับงานช้าง รอบนี้ครับนี่ เป็นไงบ้างครับผมลูกสาวเปาๆนี่ครับสุดไหมครับ แต่น้ำเราไม่ได้อาบให้น้องเปาๆครับเพราะว่า เราปัดแค่ฝุ่นแล้วก็ดินออกครับเพราะว่ามันอากาศตอนนี้ยัง ก็ ถือว่ายังเย็นอยู่ครับผมอากาศกำลังดีครับ ก็เลย ไม่ได้อาบน้ำครับ แต่จิตใจสะอาดก็พอนะคุณพ่อเนาะ ครับผมดูครับดูตังหูครับ ดูชัดๆกันเลยครับ มงลงด้วยครับผมมงกุฎลงด้วย เดี๋ยวมาดูข้างหน้าชัดๆครับ นี่ สุดครับงานนี้ ครับ เจอน้องที่งานช้างก็เข้ามาถ่ายรูปได้ครับผม นี่ฮะ ชุดนี้มีโรงงานช้างแน่นอนครับ นี่ ดูสิครับ ส่วนน้องเปาเปาก็ ไม่ได้แสดงครับ นี่ฮะ แต่งสวยแล้วก็ เดินโชว์ตัวก็พอครับ สำหรับงานช้างรอบนี้ อีกอย่างหนึ่งก็อยู่ไกลเพื่อนๆด้วยแหละครับก็เลย ไม่มีทีมแสดงกับเขา นี่ สุดไหมครับผม FC เห็นแล้วเป็นไงบ้างครับผม นี่ ดูต่างหูสิครับผม นี่ครับ นอนเฝ้าไม่ห่างครับ นี่ครับทีมอารักขานอนเฝ้าไม่ห่างครับนี่กับพี่ตาลครับนี่พี่ตาลอยู่นี่ เดินดูรอบๆอีกครั้งหนึ่งครับผม อันนี้เป็นต่างหูด้านขวาครับ นี่ ส่วนกระโปรงสีขาวเดี๋ยวรอบหน้าเราจะเปลี่ยนเป็นกระโปรงสีขาวครับนี่ครับ เดี๋ยวรอบหน้าเราจะซื้อกระโปรงสีขาวแล้วก็อ๋อกระโปรงสีขาวเราซื้อมาแล้วครับเราจะซื้อ โบด้านหน้าครับตัวเล็กๆครับเราจะเปลี่ยนเป็นสีขาวครับนะครับ เพื่อจะไม่ให้ตัดกับเพชรมากครับผมนะครับ นี่ครับ สำหรับวันนี้ก็พา FC มาดูชุด เขาเรียกชุดอะไรก็ไม่รู้ครับผมระดับนี้ก็ต้องเป็น นางงามดีกว่าครับผมนี่ครับ นางงามครับนี่ นี่ครับนางงามนางงามครับ นี่ครับผมโอ้โหสุดยอดครับ ขอบคุณทาง FC มากๆครับผมนี่ครับ วันนี้เราก็ได้พา FC มาดูชุด นางงามครับนี่ สำหรับวันนี้ก็ขอลา FC ไปเพียงแค่นี้ครับผมนี่ครับ นี่ฮะ ลาไปด้วยชุดมงกุฎครับนี่ฮะ ชุดนางงามครับนี่ชุดนางงาม เดี๋ยวผมเองจะมีชุดอะไรมาแต่งให้ทาง FC ได้ดูก็ ฝาก FC ติดตามด้วยนะครับผมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนี่ฮะ นี่ ยอดเลยครับผม สำหรับวันนี้ขอลา FC ไปเพียงแค่นี้ครับผม เฮงๆรวยๆโชคดีมีตังค์ใช้ครับสำหรับ วันนี้สวัสดีครับผม